สวัสดีครับจากเพจ Inter Turbo Rayong นะครับ วันนี้ทางร้านมารีวิวเป็นเป็นหม้อน้ำเป็นงานสั่งทำครับ ตามสเปคที่ลูกค้าเขากำหนดมานะครับ คือลูกค้าวัดความสูงความยาวความหนามากครับ ทางร้านเราก็จัดตามสเปคนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่หม้อน้ำตัวนี้จะขนาด สามสิบหก มิลเต็มครับ หลอดน้ำสองหลอดนะครับ ขยายพิเศษครับ ระบายความร้อนดีครับ น้ำเดินเต็มระบบ นี่เป็นงานงานสร้างครับ โครงสร้างแข็งแรง ลูกค้าดูรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมตึงๆเลยครับ เต็มๆเลย หนาๆ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำครับ นี่เสร็จงานแล้วพร้อมจัดส่งนะครับชุดนี้จะมีแบรนด์โลโก้ไปให้สินค้ามีปัญหาก็ทักแจ้งเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทักเพจข้อความได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ